ก็โอเคนะครับวันนี้มีสินค้านะครับ ก็ลงไปแล้วนะครับ รีวิวการรับ อ่าซื้อนะครับ ก็ตัวนี้เพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ เป็นรุ่น Ps Vita พัน ตัวเครื่องนะครับ แล้วก็สายชาร์จ อ่า แต่ทีนี้ผมไปเจอ กระเป๋าตัวเก่านะครับ พอดีเก็บไว้นานนะครับ ลืมไปเห็นก็เลยอาจจะเอามาแถมให้ฟรีๆนะครับ ก็เป็นกระเป๋าแบบ อ่ามี นุ่มๆข้างในอะครับ เป็นข้างหน้าเขียนว่า Ps Vita นะครับ น่าจะเป็นกระเป๋าแบบทำเลียนแบบขึ้นมานะครับ ไม่น่าใช่ของแท้อ่าก็แถมมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ ของแท้นะครับ แบบนี้ ตรงนี้ก็มีเป็นรอยพันเทปอ่ากันสายไฟนิดหนึ่งนะครับ น่าจะแต่ว่าลองใช้แล้วไม่มีปัญหานะครับ เป็นอะแดปเตอร์ชาร์จของแท้ด้วย แล้วก็มีตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ เสียบง่ายนะครับ เป็นของแท้เลย นี่ครับ มีสัญลักษณ์ PlayStation อยู่ตรงนี้นะก็ เป็นของแท้ครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ชาร์จเข้า อ่า นี่วันนี้ผมลองเล่นแล้วก็ชาร์จไว้ทั้งวันก็ แบตเข้า ถึง อ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ใช้งานได้ปกติ อันนี้มาดูที่ตัวเครื่องนะครับ อ่า ตัวเครื่องก็สภาพด้านหน้าจะประมาณนี้นะครับ อนาล็อกก็จะมี รอยนะครับ ตามการใช้งาน อ่า ตามนี้นะผมให้ดูชัดเลยนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับก็จะมี รอยแบบนี้ครับ ตามการใช้งานเลยเป็นสภาพการใช้งานจริงนะครับ แล้วก็ อ่า สังเกตเด่นชัดอีกอันหนึ่งเลยก็คือเป็นจอนะครับ จอติดขอบส้ม อ่า ค่อนข้างเยอะนะครับเขาเรียกว่าเป็นอาการ burn in ของจอ โอ แอล อี ดี นะครับ ก็จะพบได้ ทั่วๆไปสำหรับ Vita พันนะครับ แต่ก็แลกมาด้วยภาพที่สีสัน สดกว่ารุ่น สองพัน นะครับ ซึ่งเป็นจอ แอล ซี ดี นะครับ ด้านบน สภาพประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นช่องอัพเฟิร์มแวร์ แต่ตัวนี้ไม่ได้ใช้แล้วแหละนะครับ ช่องใส่แผ่นเกมนะครับ ตัวนี้ผมไม่มีแผ่นเกมรองนะครับ แต่ว่าตัวนี้แปลงแล้ว นะครับ ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียง อ่า ล็อก อาร์ แอล นะครับ อ่า กล้อง touchpad ตัวนี้ใช้ได้ปกติ แต่ว่าไม่มีฟิล์มนะครับ ทั้งด้านหน้าทั้งด้านหลัง อ่า เมมตัวนี้นะครับ เป็นเมมแท้ สิบหกกิก นะครับ แปลงเรียบร้อย มี พี เค จี เจ สามารถโหลดเกมเพิ่มได้นะครับ อ่า โอเค แล้วก็มีเป็นพวก serial ช่องชาร์จ ช่องหูฟังนะครับ อ่า สภาพนี่ครับ ตามนี้เลยให้ดู นะครับ อ่า ก็สภาพเน้นใช้งานนะครับ ไม่ได้สะสมหรือว่าอะไรทั้งนั้นเลย อ่า ตัวนี้เป็นรุ่น สามจี นะครับ สามารถใส่ซิมได้ แต่ว่า ไม่ได้ทดสอบนะครับ นี่ตัวนี้มี ถาดใส่ซิม นะครับ อ่า มีถาดใส่ซิมด้วยนะครับ มีว่าออกยังไงนะครับ ก็ประมาณนี้นะ นี่ผมไม่ได้แกะอะไรออกมาเลยก็มาสภาพไหนก็ขายไปสภาพนั้นนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ สภาพภายนอก อ่าสังเกตหน้าจอจะไม่มีฟิล์มนะครับ ก็เป็นรอยขนแมวรอยฝุ่นอะไรต่างๆ โอเค เดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นพันนะครับ แปลงเล่นกอล์ฟ อ่าเมมสิบหกกิกนะครับ เนี่ยพอเราเปิดแล้วเราเร่งแสงหน้าจอสักนิดนึง พวกรอยส้มต่างๆเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยเห็นแล้ว นอกจากเอาสะท้อนไฟอย่างเงี้ย อ่านี่ผมเปิดไฟสะท้อนใส่เลยนะครับ เพื่อให้เห็นชัดๆนะครับ อ่าดูที่ setting นะครับ อ่า setting อ่า ตัวนี้ network นะครับ สามารถใช้ได้ อืม นี่นะครับ search หา Wi-Fi ได้ขึ้นปกตินะครับ อันนี้ Wi-Fi ใช้งานได้ปกติ Mobile Setting นะครับ ต้องไปทดสอบเองนะ เพราะว่ามันต้องใช้ซิมที่ อ่า มีเน็ตนะเราไม่แน่ใจว่ามันเป็นมันเป็นตั้งแต่สมัย สามจี นะครับ ผมว่าเราใช้ Wi-Fi จะดีกว่า ไม่ต้องไปทดสอบอะไรมากมายนะครับ ใช้ Wi-Fi โหลดเร็วกว่าด้วยนะครับ อันนี้เพิ่มแสงลดแสงได้ปกตินะครับ แล้วก็มาดูที่ System Setting นะครับ อันนี้เป็น สามจุดหกศูนย์ Memory นะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ สิบหกกิก Format ออกมาจะอยู่เหลือที่ว่าง สิบสี่กิก ตอนนี้โหลดเกมไป สาม เกมนะครับ ก็จะเหลือที่ สี่จุดห้า กิกะไบต์ หรือว่า สี่พันห้าร้อยสามสิบ เมกนะครับ ก็โหลดได้อีกเยอะอยู่นะครับ แล้วแต่ ความจุของเกมนะครับ อ่า โอเค ก็ประมาณนี้ อันนี้ปุ่ม Home นะครับ ใช้ได้ปกติ การทัชสกรีนนะครับ ลื่นไหลนะครับ ผมลองใช้ Welcome Park แล้ว การแตะการทัชอะไรต่างๆ ปกติหมดนะครับ เกมนะครับ ตัวนี้จะมี พี เค จี เจ นะครับ มี God of War มี FIFA Alien Shooter นะครับ ตัวนี้บอกเปอร์เซ็นต์แบตนะครับ ก็อยู่ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วตัวนี้ก็คือแปลงแล้วเขาใส่ตัวบอก เอฟ พี เอส มาด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวจะมาลองทดสอบที่ อ่า FIFA ยี่สิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวให้ดู Analog ด้วยว่าเดินเองไหมนะครับ ดู touchpad ด้วยนะครับ เกมนี้สามารถใช้ touchpad ในการยิงได้ นะครับ ก็ที่บอกไปนะว่าเขาจะมี เอฟ พี เอส บอกด้วยนะครับ ก็คือ frame per second นะครับ ยิ่งยิ่งเยอะนะภาพเกมยิ่งลื่นนะครับ ตัวนี้เป็น FIFA ยี่สิบเอ็ด นะ เข้าเกมปกตินะครับ ปุ่มใช้งานปกติหมดเลย อาร์ แอล ก็ปกตินะครับ ทดสอบเล่น ประมาณครึ่งวันได้นะครับ แต่แบตก็ ต้องทำใจนะครับ เพราะว่ามันเป็นเกม เก่าแล้วไม่ได้ทนมาก แต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นแบตเสื่อมนะครับ ก็ เล่นเกมหนึ่งไปสักชั่วโมงหนึ่งก็ลดไป ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็สามารถชาร์จกลับมาได้ โอเคครับ อันนี้เป็นเกม FIFA ยี่สิบเอ็ด นะครับ ติดมากับเครื่องเลยนะครับ เราทดสอบอ่าอนาล็อกนะครับ อ่านี่ครับ ไม่ไม่เดินเองนะครับเป็นว่าผมแตะปุ๊บอ่าไปแล้วก็ปล่อยแล้วก็มันก็จะ หยุดตาม การเคลื่อนไหวนะครับเห็นไหมไม่มีเดินเองนะครับ อ่า อนาล็อกขวา อ่าใช้ได้ปกตินะครับอ่า อ่า เลี้ยงไปกด touchpad ยิงแตะ อ่าแต่มันจะขึ้นจุดสีเขียวนี้นะแล้วถ้าเราใช้ touchpad ยิง แต่ถ้าเราใช้ปุ่มสี่เหลี่ยมยิงมันจะไม่ขึ้นจุดสีเขียวนะครับ ทดสอบให้ดู อ่าใช้สี่เหลี่ยมยิง อ่า นะครับก็ไม่ขึ้นจุดสีเขียวนะครับแต่ถ้าเราใช้ touchpad ยิง นะครับจะเป็นจุดสีเขียว อ่าแบบนี้นะครับนี่ อ่านี่คือการใช้ touchpad ยิง นะครับ อ่าปกตินะครับปกติทุกอย่างเลย อ่าปุ่ม D-pad นะครับกดตอบสนองได้เร็วนะครับ ขึ้นลง ซ้ายขวาอ่า อ่านี่นะครับ อันนี้คือผมใช้ไฟส่องนะมันเลยแบบสะท้อนแสงนิดนึงถ้าเรา ปิดปิดไฟนะครับ อ่าก็จะประมาณนี้ อ่า นี่มีแสงในห้องด้วยนะครับ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับตัวนี้ก็สรุปสั้นๆนะครับมีเป็นตัวเครื่องสายชาร์จแล้วก็กระเป๋า นะครับมี เกมสามเกมนะครับก็สามารถไป เข้า พี เค จี เจ แล้วก็โหลดเพิ่มได้นะครับต่อ Wi-Fi โหลดเพิ่มได้เลย นะครับ ก็คลิปแนะนำการใช้ พี เค จี เจ ผมก็ทำไปเรียบร้อยแล้วนะครับอาจจะไม่ละเอียดมากถ้ามีข้อสงสัยก็ทักมาที่ เพจก็ได้นะครับหรือจะโทรมาก็ได้นะครับเดี๋ยวให้เบอร์โทรศัพท์ นะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้เลยครับตัวนี้ใครที่สนใจก็ทักมาที่เพจ นะครับราคาไม่ถึง สามพัน นะครับตัวนี้เพราะว่าเมมมัน อ่าสิบหกกิกแล้วก็จอส้มค่อนข้างเยอะนะครับก็เน้นการไป เน้นเอาไปใช้งานนะครับมากกว่าเอาไปสะสมนะครับคลิปนี้ก็ ไว้แค่นี้แล้วกันครับสวัสดีครับ